โอ้ยป่องเอ้ยตัวก็จงไว้ไอ้กินซะ
พี่พี่
ไม่หยังหรอ
นี่แก้วผมก็เตรียมมาเรียบร้อยเลย
ใส่
นี่
มึงโอ้โห
แก้วก็เตรียมมาเรียบร้อยเลยพี่ อย่าหนีจากกันนะ สองขวดผมกับปราบมาแล้วสามขวดให้สบาย
หกขวดกับว่าเต็ม
ฮะ
ขวดพ่อขวดแม่แก้วโอ้ย
เขามาเมาไว้ครับแม่บอก
มันข่อยบ่ได้เมา เซ่เซ่ ว่าสิบ่เมาเลย โอ้ยโลกนี่ก็โสป้าแต่ว่า
เออเยอะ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 จ้าจ้าจ้าเออเออจ้าจ้าจ้า
โอ้ยจ้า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  จ้าจ้าโอ้ย โอ้ยจะมาแต่ใส่
ฮะ
จะมาแต่ใส่พี่
ผมมาตะลามงัวพี่
ฮะ
มาตะเคียนงัว
เขียนว่า
แม่น
โอ้ย
ไอ้มาตะใช้พี่
ไม่ยังก็
มาตะเคียนงัว
หัวแต่งานแต่งบักสีมูข่อยคู่มาเตะ
มาแต่งงานแต่ง
อืมหนีก่อนหนีก่อน
ไอ้ไอ้ อย่าพาอย่าพา
ไปก่อน
ไอ้ถามก่อน
แม่ยัง
ไหนเนี่ยมาเก็บป่ะเนี่ยมาถอนนะ
โอ้ยแหงมึงเอ้ยกูว่ากูจะพิษเรา
เนี่ยมาถอนไหนป่ะเป็นงานแต่ง
โอ้ยได้มาสามขวดนึง
ถามขวด
มาพ่อดอกเจ้าแก้วใหญ่พอด
อย่าพาว
บันยาที่กูที่กูที่ตะบาดอยู่รถหนีนะนะห่วย
ไปงานแต่งได้ถามขวดให้กินน้ำเนี่ย
เฮ้ย
ให้กินน้ำเนี่ย
ว่าอย่านะมันสิเบิดของข่อยข่อยจ้องไว้จะกิน
เอาอีไอ้บ่เบิดหรอกเบียร์ซ้ำสามขวดเนี่ย
เฮ้ย
เบียร์ซ้ำสามขวดไหม
กินนี่ดิติ
ดีนี่ดีครับ
โอ้ยป่องเอ้ยตัวก็จ้องไว้ไอ้กินซะ
พี่พี่
ไม่หยังหรอ
นี่แก้วผมก็เตรียมมาเรียบร้อยเลย
ใส่
นี่
มึงโอ้โห
แก้วก็เตรียมมาเรียบร้อยเลยพี่ อย่าหนีจากกันนะ สองขวดผมกับปราบมาแล้วสามขวดให้สบาย
หกขวดกับว่าเต็ม
ฮะ
ขวดพ่อขวดแม่แก้ว
แก้วเดียวพี่
กูว่านาสั่งแก้วใบนี้มาได้แต่มาพันสองร้อยเก้าสิบบาท
เท่าเท่าไหร่กับพี่
รวมส่ง พันสองเก้าสิบ
ท่านสองเก้าสิบ
กว่าจะได้สิบห้ามือพุ่น
อัน
สิกินลิตรดิ
กินอีแล้วครับ
ห่วย
ถ้ามากินบ่พกแก้วมานำปานนี้ได้
มันก็ได้มาสามขวดมันไหนมา คุณ
ปาก หวานปากแล้ว หวานปาก
กินลิตรดิ
กินนี่ดิมาหาหมองนั่งใช่ไหม
งั้นหนีจากกูเด้อ
ฮะโอ้ยรอบนี้วันนี้แน่นอน
อยู่น้ำกันเด้อเอาเด้อ
ได้
เจ้าอย่าหนีจากข่อยนะพี่
ได้พี่ได้ได้
ในเงินบ่พ่อลุงเอานะบ่าวเซียว
เสียวจังไหนกันเนี่ยเสียวเสียวหรือนะเบาเอาอ่ะ
เอาเอาก็ได้พ่อลุง
โอ้
โอ้ย
เขามาเมาไว้ครับแม่บอก
มันข่อยบ่ได้เมาบอกได้บ่เมากูเตะปากมันเลยดิ
เอ้าผมเลี้ยวเมา
ข่อยบ่ได้เมา
เป็นยังฉัน
บ่คือเก่าเสือ
เออหัวอะไรฉันบอกคือเก่า
เฮ้ยหน้าเขาเขาเจ้ามาเขาอยู่หน้าใครนี่
ฮะ ฮะ
ขอบคุณแผ่นยางของเสียขอบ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 บ่าเด้อ
โอ้ มันจะใช่มาสิลมตั้งตั้งตั้งครับตั้ง เออโอ้ย
งานนี้จากกูเด้อ
ได้วันนี้ละ
เอ้า
ยังอีก
มันก็มันกุญแจมาใส่กูบาทนี่
เอาไปบัน
รถไฟนี่
เอาอย่าเพิ่ง เออเบิ่งทะเบียนดู
เอ้ารถข่อยหนึ่งหกเจ็ดเก้าอันนี้มันก็สอง
เอา
เก้าสองหกเก้า
ไปแสดงว่า
แม่งกูจำได้เก้ารถไฟมาบัดนี่
แสดงว่าเมาไปเลยรถคือข้อปีใหม่เนี่ย
เว้ย บกเกี่ยวเด้อเดี๋ยว
โอ้ โอ้ทำลายหลักฐาน
ที่เราถามก่อนช่วยก่อน
ไล่นิ้วมือเต็มๆคือเขา
ว่านี่ข่อยใส่นี่ก็ได้
ใส่ขาเสีย
แต่ว่าแม่นี่แหละ
โอ้ อย่าบอกก็ดูเถอะไป
ไป กินก็กินตัว
กินก็กินโอ้ย
สามขวดผมเนาะข่อยข่อยไปเจ้าหูว่าข่อยซอยงานจักบาท
เจ้าบาทพี่
เช้าบาท
ซอยห้าบาท
เสียนก็ได้มาได้ขูดอยู่ใต้บ่อคุณ
อันที่นี้ก็ได้มา
เสียนก็ได้มา
โอ้ยซีนก็ได้น้ำก็ได้บาทเนี่ย
กินน้ำกันเท่ามือนี่
อ่ะ
หักแพงกัน
อ่ะ
แค่นี้จากกันแล้วเอาเด้อ
ได้ผมวันนี้ผมสู่ตายแล้ว
นั่งนั่งจับมือ
ฮะ
ข่อยเจ้ามีธุระไปใส่บ่
บ่มี
บ่มี
ครับ
โอเคอยู่น้ำกัน
ครับ
อยู่น้ำกันเท่าอย่าเทียมกันนะเอาเด้อ
ได้ได้ได้
อ่าอ่าโอเคอย่าหนีจากกัน
โอ้ยไอ้
ไม่หยัง
ประเภทกินเบียร์ผมสู่ตายผมวันนี้
โอเคเอาสิเพื่อเป็นการมัดจำไว้
มัดจำ
เอาเจ้าท่าข่อยอยู่นี่
มัดจำ มัดเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้
เออ ข่อยย่านเจ้าหนีจากข่อยเอา
ฮะ
ข่อยย่านเจ้าหนีเออยกแขนขึ้น
ผมยอมนะครับ
เออ มันจังบ่หนีจากกัน
โอ้ตั้งให้แพงแบ่งปันกัน
มันบ่แม่นแพงแม่มันหยังดอก
เป็นหยังล่ะ
มึงอย่าหนีจากกูมือนี่
เอ้าผมวันนี้ก็ได้
กินน้ำกัน
ครับ
กินน้ำกันอย่าหนีจากกันเฮาคนบ้านเดียวกัน
โอ้ย
เออนี่
ทำแบบนี้มันก็หนีได้แล้ว
มันบ่หนีไปใส่ดอกอยู่น้ำกันเด้อล่ะเด้อ
ครับ
ไอ้ย่านเจ้ากินแล้วไอ้ย่านเจ้าโอ้ยอ้ายเอ้ยข่อยกินน้ำเจ้านี่ จะข้ออ่อนแผ่นนี้ง่ามผ้ากูกินกูไหลแผ่นนี้จากกู
โอ้ยย่านเป็นจังซั่น
เออ
โอ้ยวันนี้
ฮะ
ข้อบ่อ่อนข้อแข็ง
ห้ามหนี
สบาย
มึงหนีกูถึกตีนมึงหลด
ฮะ
มึงหนีกูถึกตีนโอ้ยมึงถึกตีนกูหลด
คนเมาเว่าก็จังได๋ก็บอกว่าถึงเนาะ
เออ เออ มัดไปแม่มันนี่ล่ะมึงหนีจากกันละ
มานี้
กูก็ชิมัดยี่ดอก
อลินมาเบิ่งเบียร์แล้วแล้วแล้วคอแห้งไง
จัดไปโอ้ยมากหลาย
โอ้ยคอแห้งแล้วเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน
เจ้ามาได้ใส่ก่อพี่
มันตะเคียนงัว
ห่วยคือบ่ปาดมาจักพูดแน่ขามัน
ขางัวเจ้าของแพงไปซะก่อน
หัวเพ่งมาจะแตกยังบ่ถ้าเจ้าของตายกันง่วงมันจะได้กินบ่
บุญบ้านซะก่อนพี่บุญบ้านก่อน
ห่วย ฮะ
บุญบ้านก่อน
อุ่นบ้านติ
ครับ
ได้เลย กินบัดหนีดิจ้ะเนาะ
เอากระทำเทียนเมื่อนะท้องขวดก็ยังมาเต็ม
โอ้คือเก่งเถอะว่าแก้วบักไงสนใจติดต่อเสียงเพลวเด้อ
อ๋อ
พันสองเก้าสิบบ่แพงดอก
อ๋อมาแพงราคาอีกสบาย
นี่คอยเอามาคุณ
อ่า
บ่ต้องห่วงแค่กินแล้วนี่
พี่พี่พี่เดี๋ยวบอกเอากับแก้มมาอย่างซะก่อนเลยไปอย่าง
ฮะ บ่แพงมึงกับแก้มดอกกินรอดเพราะว่าข่อยเอามาสามขวดข่อยบ่เคยว่าสิเฮ็ดเล่นๆ
มาเว้ยมันยังมา
เห็นบ่นี่
ฮะ
ฮะ
มันก็ไปฉุอ่านอ่านมาอย่างก่อน
มันบ่มีเบียร์งานแต่งเขามีแต่เหล้าขาว
เอ้ามันไม่เลยเบียร์มันบ่
บ่แล้วฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียงเด้อหนึ่งสอง นี่
โอ้ยชัดเจน
มึงอย่าไปใส่ มึงอย่าหนี
ฮะ ตาย
มึงอย่าหนี
มันหนีไป
มึงหนีมึงถึกตีนกู
ปาด
นี่ ขวดแรกผ่านไป ขวดสองขวดสามกำลังตาม
ไอ้ไอ้ไอ้
เอาก่อนว่าล่ะเอาสิไป
อันไหนไป
เทมันบนสามขวดเลยกินท่าเดียว
เอาชาวเดียวเลย
อ่ะมึงอย่าหนี
ไอ้
ไม่ยัง
เบียร์แมนอยู่ครับอันนี้มันเหล้าขาว
อย่ายกตีนขึ้นมา
ไม่ยกตีนสิ
มึงจะเตะปากเอาขวดที่สองไปเลย นี่กูจะใช้มันคักเบิ้ง อย่าหนี มึงมากันบ่ขวดก้อนกูซื้อมาสองขวดมึงเทจนเบิด ขวดมึงสามขวดไปเลย
อ่ะสองขวดกับพ่อครับโอ้ยมาแห้งจะกิน โอ้ย
นี่ เออเออ
พี่
เอาไป
เปลี่ยนเป็นเบียร์มาดันบ่
เปลี่ยนอย่างกูช่วยใส่ซองเศร้าบาทหนึ่งมันดีตัวมันได้สามขวดนี่แต่นี่กูกันย่างอ้อมขั้วก็กูจะได้
นี่กับนี้บ่ได้
กูจะฟักซีนเขาสองโตตัวได้ปะนี่
นี่กับนี้บ่ได้มัน
เอา อย่าหนี
นี่
มึงมักกิน
ฮะ เฮ็ดจังไรบ้านน่ะ
สเต็กสเต็กสเต็ก
เฮ็ดแต่
มึงอย่าหนีเด้
จับเจอ
เมียมึงสามขวดมาท่านเครื่องแก้วอยู่ โอ้ย เอา กิน มึงอย่าหักมึงอย่าหัก
ได้กินกะทิ
เมื่อกี้ไม่กินกับปุ่นมามันบ่
แมน
กูได้กินกับปุ่นกับน้ำขนมจ่าจีนนู่นนี่
เอาเว้ยหูดังดีเนาะ
มึงไปบอกแม่มึงคุณแม่ไอ้ย่ามึงคุณ
บอกว่า
ไปฟ้องเจ้านายมึงเลย
บอกว่าบอกว่า
มึงซื้อมาตายบอกแก้วง่ายปะนี่น้องกูกันจะมันชั่วครับ เอาไป ยก มึงมาขวดแล้วกูจะตีหน้าผากเอานี่ ยก กินเข้าไปกินกินไม่ยังปะนี่ ไม่เอา มึงจะอยากหลายปะนี่ เอามาสั่งอีหยังแก้วบักไงนึง เอามากินบัด กูจะนั่งบังมึงบักเก็บบัดมึงตายแล้วมือนี่
เพ่
ไม่ยัง
มันมาเป็นเบียร์แล้วเพ่
บ่แม่นอยากกระยาหรอก
อันนี้มันน้ำใสไก่กิน โอ้เสียกระมิ้นบัด
อืม แต่กูพ่อแก้วช่วงไหน บ่เอาแม่มันกูให้กินน้ำรสแนวนี่ เอาแม่ยกแม่
โอ้ ฮะ
ยกอย่ามาตาแดงกูตาแดงกันเลยพี่น้อง
โอ้
หอดอุบลมานอกคือมาแรงเนาะ ตาย เมียบกันแต่ มึง
ไอ้
มึงยังตาแดงแล้วกิ๊กซิกแล้ว
พูด พูดแล้วเรามาอาบผมมาเนี่ย
หมาว่าหมู
โอ้
กูแก้แค้นคนน่ะกูช่วงเหรอ สามขวดมันไม่ยานไอ้ถือแก้วพ่อหนึ่ง
สามขวด
อย่ามาจับ
บ่สามขวดมันเบียร์มันเหล้าขาว
อยู่ใส่ง่วงกูจะไปเอาว่าปาดขานี่
อยู่ฟังทั้งหมด
สนใจจะได้แก้วอย่าลืมเด้อพันสองร้อยเก้าสิบทักแชทมาโหลดสิบห้ามือได้
เออ
โอ้ยกูบ่สวง
พี่
กูจะกูไม่
มาปวดแม่
บ่ปลดกูจะมอไซค์ขึ้นเขาก่อนจักมอไซค์ไผบ่นี่
ถ้าแต่ไหนไปแล้วแม่
หืม จักมอเตอร์ไซค์ผู้ใดเอามากกับบ่จัก ตายรถ อย่ามักคักบัดนี้ ไปบอกแม่มึงผุนซื้อมาแก้วกันไงบัดซื้อมาถ้าแตกยังคุณแม่เอย่าพุ่นแม่เมืองพนาบุรีพุ่น
แถมมาความ
แล้วนี่แล้วเจอกันเด้อกับ คนสร้างเมืองเซียงเพ้วโคขุนบุรีโพนยางคำสกลนครนะฮะเจอกันนะครับผมแก้วพนาบุรีจวดที่จักรวีบุรีดนตรีสี่ภาคอุดรธานีเร็วๆนี้กับคนสร้างเมืองนะ <laughs> โอ้ยกูมีความสุขและสุขได้เล่าจะเท่าก้าวแกล้งคน <laughs> โอ้
พี่พี่กลับมาแก้กัน
ยอย่าอย่า
โอ้ย